สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่โรงแรมเซนเน็กเขาใหญ่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูบรรยากาศรอบๆนะคะ ว่าห้องที่เรามาพัก จะสวยงามแค่ไหนนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นวิวภูเขานะคะ ตรงนี้ก็เป็นชานระเบียงนะคะ ตอนนี้เรายืนอยู่ที่ชานระเบียงนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นตึกที่กำลังสร้างนะคะ สร้างยังไม่เสร็จนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นวิวด้านหน้าโรงแรมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะคะ
No.
ฝั่งระเบียงก็จะมีชิงช้านะคะ ไว้ให้นั่งเล่นนะคะ
No, no.
มีชิงช้านะคะ เด็กๆก็ชอบมากๆเลยนะคะ
No.
แล้วก็มีที่นั่งเล่นนะคะ น้องภูมิสวัสดีครับก่อน
Good. สวัสดีครับผม
อ่า ต้องบอกมันน้องคุณเลยเหรอ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องนั่งเล่นนะคะโซนห้องนั่งเล่นนะคะ ก็จะมีโซฟาตัวสั้นกับตัวยาวนะคะ แล้วก็จะมีทีวีนะคะ มีทีวีจอใหญ่มากๆเลยนะคะ จอใหญ่ น่าจะเท่าไหร่ ห้าสิบนิ้วหรือเปล่าเนาะ ตัวใหญ่มากๆนะคะ ทีวีจอนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นโซนของโต๊ะอาหารนะคะพ่ออีทก็นั่งรอทานอาหารอยู่นะคะ อันนี้ก็เป็นโต๊ะอาหารสี่ที่นั่งนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็น
แม่ตู้เย็น เร็วเดี๋ยวไม่อยากรู้
ตัวนี้ก็จะเป็นบาร์นะคะ
ตู้เย็น
ใครอยากกินอะไรก็มานั่งรอตรงนี้อ่ะน้องภูมินั่งรอ น้องภูมิจะสั่งอะไรครับ
เอาโยเกิร์ตนั่น
โยเกิร์ตเหรอ
เอา
อ่านั่งรอนั่งรอเดี๋ยวแม่หยิบให้นะอ่านั่งรอก่อนนะ เดี๋ยวแม่จะดูก่อนว่ามีอะไรบ้างที่น้องภูมิกินได้ ตรงนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์ครัวนะคะ
แม่มีของอยู่ในนั้นไหม
มีเดี๋ยวแม่จะเปิดให้ดู อันนี้ก็เป็นเตาไฟฟ้านะคะ เตาแม่เหล็กไฟฟ้านะคะ แล้วก็จะมีขนมปังนะคะ มีชา มีกาแฟนะคะ มีกาน้ำร้อนนะคะ ไว้บริการเรานะคะ
ปีรู้
ด้านล่างนี้ก็จะเป็นตู้อบนะคะ เป็นเตาอบนะคะ
มีตู้อบด้วย
นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นช้อนส้อมนะคะ ที่ใส่ช้อนส้อม ที่คว่ำจาน เดี๋ยวดูด้านบนก่อน ด้านนี้ก็จะเป็นจานชามนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแก้วน้ำนี่นะคะ ก็จะ มีแก้วน้ำนะคะ
แม่ยก
แล้วก็มีซิงค์ล้างจานให้นะคะ สะดวกสบายมากๆเลยนะคะ
ไม่ของฉันด้วย
อันนี้เดี๋ยวเรามาดู ว้าว อันนี้เป็นตู้เย็นนะคะ ตู้เย็นนะคะ มีของกินให้เรากินเยอะแยะมากมายเลยนะคะ น้องภูมิโรก็น่าจะได้กินอยู่นะคะ มีโยเกิร์ตนะคะ มีน้ำเปล่า มีน้ำส้มนะคะ มีนมนะคะ แล้วก็มีแยมสำหรับทาขนมปังนะคะ อุ้ย ว้าว ตู้เย็นเป็นตู้เย็นสองชั้นนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำแข็งนะคะ
ให้หน่อย
น้องภูเอาโยเกิร์ตใช่ไหม น้องภูมิ อ้าว เชิญค่ะ คุณชาย ทุกอย่างในตู้นี้ก็สามารถกินได้นะคะ ไม่เสียตังค์เพิ่มนะคะ
ไม่ต้องจ่าย
เดี๋ยวเราจะมาดูโซนห้องนอนกันนะคะ อันนี้เป็นห้องนอนห้องแรกนะคะ ก็จะเป็นประตูเลื่อนนะคะ น่าจะมีคนอยู่ในนี้นะคะ นิ่งนอง นี่นะคะ ก็จะเป็นห้องนอนนะคะ ห้องแรกของเรานะคะ นะคะ ก็จะมีทีวีหนึ่งเครื่องนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นวิวสระว่ายน้ำนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นวิวภูเขานะคะ ภูเขาล้อมรอบเลยนะคะ เพราะว่าที่นี่คือเขาใหญ่นะคะ ตรงนี้ก็เดี๋ยวดูวิวด้านนี้นะคะ นี่นะคะ นี่ก็เป็นวิวภูเขาเหมือนกันนะคะ เปิดได้แบบกว้างๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านนี้ต่อนะคะ อันนี้คือเตียงนอน เตียงนอนแสนสวยนะคะ นุ่มสบายมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีผ้าเช็ดตัวให้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้านะคะ ตู้เสื้อผ้านะคะ นี่นะคะ ก็จะมีกระจกนะคะ มีที่นั่งแต่งตัวให้เรียบร้อยนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ อันนี้เป็นห้องน้ำแบบประตูเลื่อนนะคะ เลื่อนเปิดเลื่อนปิดได้นะคะ อ่างล้างหน้านะคะ แล้วก็มีตู้เก็บของนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นอ่างอาบน้ำนะคะ นี่นะคะ แล้วก็มีระบบเยอะแยะมากมายนะคะ น้ำนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโถสุขภัณฑ์นะคะ แล้วก็จะมี ห้องอาบน้ำนะคะ แยกโซนเปียกโซนแห้งต่างหากนะคะ อ่ะเปิดตรงไหนเนี่ย ก็มี สบู่ยาสระผมอะไรให้เรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ ก็จะมีคำแนะนำการใช้งานให้นะคะ ตรงนี้นะคะ
เป็นภาษาญี่ปุ่นด้วย
ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดู ห้องต่อไปกันนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนอีกห้องนะคะ เป็นประตู แบบนี้นะคะ นี่นะคะ เป็นประตูเปิดเข้ามาแบบนี้นะคะ แดนแดน อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนโทนสีเหมือนกันนะคะ โทนสีหวานมากๆเลยนะคะ ก็จะมีของใช้ส่วนตัวให้นะคะ นี่นะคะ มีผ้าเช็ดตัวให้นะคะ ด้านนี้นะคะ วิวด้านนี้ก็จะเป็นวิวภูเขานะคะ วิวภูเขา อันนี้ก็จะเป็นตึกสร้างใหม่นะคะ ยังไม่เสร็จนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นวิวภูเขาเหมือนกันนะคะ วิว โดยรอบๆจะเป็นวิวภูเขาทั้งหมดนะคะ นี่นะคะ มองเห็นเลยนะคะ สวยงามมากๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้าโรงแรมนะคะ ห้องนี้ก็จะมีทีวีนะคะ จะเห็นได้ว่าทีวีในห้องที่เราอยู่ทั้งหมดก็จะมีสามเครื่องเลยนะคะ มีห้องนอนห้องละเครื่องนะคะ แล้วก็ห้องนั่งเล่นอีกเครื่องนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นภูเขานะคะ ภูเขา แล้วก็จะมีตู้เสื้อผ้านะคะ ตู้เสื้อผ้าก็ เหมือนกันกับห้องที่แล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำก็เป็นประตูเลื่อนนะคะ นี่นะคะ เป็นประตูเลื่อน เปิดออกมาชื่อ ก็จะมีอ่างอาบน้ำนะคะ แล้วก็มี
พูด
ตู้อาบน้ำนะคะ แยกโซนเปียกแห้งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชักโครกนะคะ อัตโนมัตินะคะ แล้วก็จะมี วิธีการใช้งานนะคะ ระบบทำความสะอาดอัตโนมัติบอกตรงนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นอ่างล้างหน้านะคะ แล้วก็ เป็นตู้เก็บของนะคะ นี่นะคะ เมื่อกี้เราลืมเปิดไฟนะคะ ก็จะมืดไปหน่อยนะคะ อันนี้ก็เปิดไฟแล้วนะคะ
นะครับขอจะงงได้ไหมครับ
ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นประตูอีกด้านหนึ่งนะคะ ห้องน้ำห้องนี้สามารถเปิดประตูเข้าออกได้สองทางนะคะ แต่ว่าเราต้องคอยระวังนะคะ เพราะว่าจู่ๆเรากำลังทิ้งของอยู่เดี๋ยวมีคนเปิดมานะคะ เราต้องล็อกไว้เลยนะคะ เพราะว่าอีกห้องหนึ่งก็จะมีห้องน้ำในตัวอยู่แล้วนะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศยามเช้านะคะ ด้านหน้าโรงแรมนะคะ วิวภูเขาสวยมากๆเลยนะคะ นะคะ
อุ้ยตุ้มมะม่วงกิน
เดี๋ยวเราจะพาไปดูสระว่ายน้ำกันนะคะ
แล้วพอเขา
ภูเขาสวยมากๆเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ
หมอช่วยคุณ น้องไม่รู้ทางได้ไง ฮะ
รู้ไหมอ่ะ ลงไปดู หนาวไหม ตอนนี้นะคะ เราก็มาถึงสระว่ายน้ำแล้วนะคะ ไม่มีคนเล่นน้ำเลยนะคะ น่าจะเป็นเพราะอากาศหนาวนะคะ น้องภูมิก็อยากเล่นน้ำมากๆเลยนะคะ ตอนนี้น้องภูมิก็ขึ้นไปเล่นด้านบนนะคะ โอ้ ตรงนี้สวยมากๆเลยนะคะ วิวสวยมากๆเลยนะคะ น้องภูมิอยากเล่นน้ำใช่ไหม นี่นะคะ ที่พักของเรานะคะ ห้องของเราก็จะอยู่มุมตรงนี้นะคะ ของเราอยู่ชั้นสองนะคะ อยู่มุมพอดีเลยนะคะ
ติ้วติ้ว
เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างกันแล้วนะคะ ไปน้องภูมิไป
ขึ้นไปเปียอะเอ้ามีสระนู่นอยู่
ใช่ สระนู้นไปดูซิ อาจจะเป็นสระเด็กหรือเปล่า ใช่ไหม เนาะอันนี้น่าจะเป็นสระลึก หรือเปล่าไม่แน่ใจอันนี้น่าจะเป็นสระลึกเนาะ
อย่ามอง ถ้าใครมองฝั่งนี้น่าจะจมเลย
ค่ะสำหรับที่พักแห่งนี้นะคะก็ถือว่าโอเคมากๆนะคะเราชอบมากๆนะคะเพราะว่าเหมาะกับ ครอบครัวนะคะคนที่มากับครอบครัวนะคะมาเป็นครอบครัวนะคะในหนึ่งห้องนี้จะมีสองห้องนอนอยู่ด้านในนะคะมีเตียงใหญ่สองเตียงนะคะพักได้ สี่ถึงห้า คนนะคะถ้าเป็นเด็กก็ได้ถึงหกคนเลยทีเดียวนะคะเพราะว่าที่นอนเป็นโซฟาก็สามารถนอนได้นะคะ